เอาอันนี้พอนั้นแล้วละเดินปากเกี่ยวละสิเกี่ยวเดินดงละสิพานวลนงกระดงเดินละเพิ่นใหญ่พี่ชายลำละสิพานางไทยแล้วว่าเดินเพิ่นเล่าโอ้ยนั่นแล้วนั่นแล้วพี่ชายลำละสิพานางเจ้าเดินเข้าบ้านบ้านละบ้านละบ้านละสู่บ้านเดินใจเขาหลวงเห็นแต่คนทางพวงเดินได้ได้เล่าจังว่าพ่อเข้าแล้วสันจอดบ่แอนนอนเอ้ยน้องเอ้ยนั่นแล้วเอาอันนี้ว่าแล้วคืนพวกไปเที่ยวเพิ่นเดินลาตาสารหน้าดอนไปผู้กลางรองมาละมองเขาละไปอยู่ทางฟังลงฟังนกเอาหวานก่อนใจคอยฟังเสียงนกอีเรียกตีฟังสากาพิมพาลานกก็ให้โมได้ไปดูได้ตาลาไก่แดงตัวให้เราตัวเดินกินปุมาลิ้นลูกเกิดแสวงทันเที่ยวชุ่มคงป้าเอาไปลงเป่าตีมาเห็นนานแล้วมีแต่ใบมาสลัดที่คอยในกลางวังเห็นเทิงเหวเทิงดอยไม่ลอยสูงมุมมังมีมุมมังมุมเมยการค้ามันถาสาลิกาบ้านหองบ้านหองเขาท้องกาเวสาลาปีกนกหน่อยไปลอยเขาว่าอยู่ดง เอาแล้วฮันนี่ที่ใส่ลำเดินลงไปสู่ทรงในระหว่างกลางเขาเลยไปเห็นกาววอน บานแม่นางน้ำเอิญตกกระเทินเคินคอนได้นอนโตโอเอาคิดถึงข้าวแต่กี่ข้านิ่งลา ว่าแต่หลังละนอนายโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนา เอ้ยวันนา โอ้